สังเกตไหมคะเพื่อนๆค่ะว่าแบบเนื้อต้มราชบุรีอะค่ะ มันเยอะมากเลยอะแล้วคือแบบแล้วร้านไหนอะคะคือร้านอร่อยอะค่ะ เราก็ถามอะค่ะ คนนู้นคนนี้คนนั้นเลยนะคะ ว่าแบบว่า เอ๊ะ ต้องร้านไหนดีอะค่ะ ร้านแรกที่เราจะไปในวันนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อะค่ะ จะอร่อยจะแซ่บจะพริกยกสวนยังไงนะคะ ตามไปกินกันนะคะ อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ วันนี้ที่เราสั่งอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บ เนาะ มันก็ต้องเรียกว่าเป็นต้มแซ่บนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ มันก็จะเป็นต้มแซ่บอะค่ะ แล้วก็จะมีข้าวอันนี้ <coughs> มาให้ด้วย ส่วนอันนี้อะค่ะ ก็จะเป็นเนื้อค่ะโหแต่จริงๆแล้วแบบดูสีแบบไม่ได้ต่างกับหมูเลยอะค่ะแบบ
มันจะเป็น
น่ากินด้วยกันทั้งคู่เลย ใช่อะค่ะ นี่
อันนี้คือต้นตำรับของบ้านสิงห์
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าแบบเจ้าแรกเลยนะคะ ของแบบตำบลบ้านสิงห์ของเราอะค่ะ ก็ชื่อร้านว่าโกเหลียงอะค่ะ ที่นี้สั่งอันนี้ก็จะเป็นแบบทุกอย่างเลย ก็จะมีเนื้อค่ะ มีตับอะค่ะ ก็จะมีเครื่องในด้วย ก็จะเป็นพวกไส้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมๆกันมานะคะ คือก่อนที่จะทานก็ต้องแบบคนก่อน เพราะส่วนผสมมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยอะค่ะมะนาว แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าก่อนทานต้องชิมก่อนใช่เพราะพี่เขาปรุงมาให้แล้ว อาจจะแบบว่าเข้มข้นแล้ว ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบเปรี้ยวขึ้นก็อันนี้ค่ะมะนาวเลยใช่มะนาวให้ แต่อันนี้จะไม่ใช่พริกยกสวนนะเพราะนี้สั่งแบบว่าเผ็ดน้อยอะค่ะใช่ ก็เลยแบบประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะมีข้าวเปล่าด้วยนี้เราสั่งเป็นข้าวเปล่าจริงแล้วคือพี่เขามีเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มแซ่บใช่ ก็เป็น บางคนแบบไม่ชอบทานข้าวก็เป็นเส้นได้นะคะ ชิมก่อน จริงแล้วถ้าแบบอันเนี้ยกำลังดีเลย หอมมะนาวอะค่ะ เป็นมะนาวแบบสดๆเลย ถ้าเผ็ดก็นี่ค่ะ มีเครื่องปรุงเพิ่ม ถ้าชอบเผ็ดก็สั่งพี่เขาเลยว่าแบบว่าเออขอแบบ
ตอนนี้ก็มีพริกอยู่แล้วใช่ปะ เขาใส่พริกมาให้อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่มันเป็นต้มแซ่บอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเลย แต่คืนนี้สั่งแบบว่าเผ็ดน้อย ก็กำลังดีอะค่ะ
อืม
ใช่ นี่อันนี้จะแบบ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า รสชาติปกติของที่ร้านเพราะมีพริกค่อนข้างเยอะ แต่คือช่วงนี้นี้กินเผ็ดน้อย อืม มันแบบได้เยอะด้วย อืม อร่อย อืม
คนเลย
แล้วแบบเนื้อเยอะมาก ถ้าแบบว่าเนื้อเยอะๆอะถูกใจ ใช่ อืม เราถ้วยข้าวแบบว่าน่ารักมาก ชอบแบบอย่างเงี้ย มันน่ารัก อาจจะได้ยินเสียงแทรกว่าช่วงเนี้ยแบบใกล้หาเสียงเอ้ยไม่ใช่ใกล้เลือกตั้ง ว้าว อืม แล้วบนโต๊ะนะไม่ใช่ว่าแบบมีแค่นี้นะอันนี้มีหนมถ้วยด้วยใช่แล้วพี่เขาบอกว่านู่นทำกันอยู่ที่หลังบ้านเลย อืมเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราแบบมากินกินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานต่อเนาะอ่า
นี่ ส่วนผมนี่จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อนะครับ นี่ อันนี้ที่เราสั่งมา มันมีอะไรนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรผักขี้ริ้วป่ะ
เออมันก็คือในชามเนี้ยมันกินได้ทุกอย่างแล้วกินกินไปเถอะ
<laughs> มีทั้งเนื้อนะครับ เป็นแบบรวมมีเครื่องในเขาแหละ
ใช่ก็คือสั่งแบบว่าทุกอย่างไปเลย
นี่นี่ นี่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 เนื้อเขาจะหั่นบางๆ เออ มันบางๆอ่ะ ดู
แล้วมันแบบมันนุ่มอ่ะ
มันนุ่ม
หมูอะนุ่มเนื้อนุ่มไหมอ่ะ
เนื้อโอเค มันไม่เหนียว
<laughs> ใช่ไหม เออ
แล้วต้มเนื้อบ้านสิงห์ที่ชอบกินอ่ะ คือหนึ่งก็คือมันจะมีรสชาติเฉพาะในน้ำซุปเขาอ่ะ
อืม มันเหมือนกินแล้วมันแบบ มันเหมือนมันเผ็ดร้อนเนาะ
เออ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 
มันเผ็ดร้อน
มันเผ็ดร้อน
<laughs> เออมันเผ็ดร้อน
มันกินกับข้าว
แล้วมันแบบมันเข้ากันดีอ่ะใช่แล้วมันได้ทั้งแบบมื้อเช้ามื้อกลางวันอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเลยอ่ะ
อืม อืม
ใช่
ใช่ใช่
ร้านนี้แนะนำเลยอร่อยอะค่ะ
ใช่ผมกินตั้งแต่ผมเด็กแล้วร้านเนี้ย
เออใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันเราแบบไม่ใช่มีนั่งกินที่ร้านอย่างเดียวนะซื้อกลับบ้านก็ได้อะค่ะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นตับเขาจะเน้นเรื่องสุกอ่ะที่เนี่ย
อืมอืมใช่ค่ะ
เออทุกอย่างเขาจะสุก
ใช่
นะครับแล้วก็
กินสุกๆแล้วร้อนๆนะคะ
อืม อืม แล้วถ้าแบบใครเปรี้ยวไม่พอนะเขาก็จะมีมะนาวสดให้ด้วย อืม เขาจะมีมะนาวสดให้ด้วย แล้วบีบมะนาวไปได้เลยเงี้ย โอเค บีบมะนาวไปได้เลย แล้วคนดิ อ่ะ
ก็สลัด
<laughs> เนี่ย เนี่ย
ค่ะต้ม
ชิมดิ เออ มันก็จะเปรี้ยว แต่มันจะเป็นรสชาติของน้ำซุปของบ้านสิงห์เลยแหละ มันจะมี
แล้วถ้าแบบบ้านสิงห์ไปเปิดที่ราชบุรีอ่ะมันก็ยังเป็นรสชาติของบ้านสิงห์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ก็สังเกตเลยที่ไปที่ไหนอะผมไปถึง ประจวบยังเห็นเลยขึ้นเนื้อต้มบ้านสิงห์เนื้อต้มบ้านสิงห์
แต่ไม่เคยทานนะต้องมาทานที่ราชบุรี
นะ ต้องทานที่ราชบุรีเพราะบ้านสิงห์แท้
<laughs> ใช่ เราแบบราชบุรีมันแบบเนื้อต้มสังเกตปะสังเกตอีกอย่างว่าแบบว่าเนื้อต้มมันเยอะมากแล้วจะต้องเป็นแบบเนื้อต้มบ้านสิงห์บ้านสิงห์
<laughs> อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วร้านไหนอะอร่อยอะ
อันเนี้ยแหละ
ร้านไหน
เอาเลยอ่ะ
โกเหลียงใช่ปะ
โอเค
เดี๋ยวนี้นะ อันนี้จะ
ชิมเนื้อบ้าง
ชิมเนื้อ นี่ เนื้อแบบ เหมือนหมูเลยอ่ะเออ อืม อร่อย
แต่ที่นี่เขาจะเล็ก
แต่มันจะแบบว่าแตกต่างจากหมูแต่เนื้อมันจะมีความเหนียวหน่อยแต่ไม่ได้เหนียวเยอะ เหนียวแบบนุ่มๆแต่ถ้าหมูอ่ะมันเหมือนจะแบบ มันเหมือน เคี้ยวสองสามทีแล้วก็แบบละลายอะไรเงี้ย แต่รสชาติอะค่ะเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันนะคะมาเดี๋ยวเรามาทานกันต่อ เราแบบข้างเครื่องในอะไรนี้แบบ เยอะเหมือนกันเลยนะคะใช่ แต่ นี่ คือแบบเยอะอะค่ะแล้วแบบทานต้มแซ่บอะต้มเนื้ออะมันจะต้องแบบว่า ทานคู่กับตะเกียบเนาะแล้วมันดูเหมือนแบบมันเป็นเอกลักษณ์อะเออใช่เราต้องแบบ ถ้วยข้าวแบบถ้วยใบเล็กๆเงี้ยเราก็ใช้ตะเกียบคีบอะเออมันดูแบบ มันดูไม่เหมือนแบบว่าอาหารตามสั่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่มันดูเป็นเอกลักษณ์ดีอะค่ะแล้วเดี๋ยวเรา ทานต่อดีกว่า
มาพอดีว่าจริงๆอ่ะมันเกิดจากผมกินกับลูกค้า ลูกค้าเขา
เขาชอบ อันนี้คือชื่อเมนูอะไรพี่
ลูกค้าตั้งเองให้
ข้าวหน้าเนยเกยตื้นโอเค
ลูกค้าเขาตั้งเองให้
อันนี้ใช่ไหมฮะข้าวหน้าเนยเกยตื้นอ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นเปื่อย เนื้อเปื่อย
ใส่อะไรไปนะฮะ
เป็นเนื้อเปื่อยค่ะ
ใส่เนื้อวัว
เนื้อน่องค่ะ เนื้อน่องลายค่ะ
อืม
นำมาต้มแล้วก็ ต้มให้เปื่อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ นี้เป็นข้าวนะคะ
นั่นแหละ
แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว
อืม
ราดน้ำจิ้มค่ะ
จิ้มสูตรเด็ดทางร้าน
จิ้มสุดเด็ดนะคะ <laughs> ข้าวหน้าเนื้อเกยตื้นค่ะ
เป็นเมนูของร้าน
โกเหลียงค่ะ โกเหลียงเจ้าเก่าค่ะ
นี่เอามาชิม
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเมนูใหม่อะค่ะใช่แต่ไม่รู้ว่าแบบว่ากำลังจะเปิดขายแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นเมนูชื่อเมนูว่าข้าวหน้าเนื้อเกยตื้นน่ะค่ะเฮ้ยแต่แบบว่าดูดิมีแบบหอมเจียวกระเทียมเจียวด้วยเฮ้ยมีกระเทียมเจียวด้วย ก็จะประกอบด้วยอะค่ะนี่เนื้อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวอะค่ะอันนี้ของโปรดของแบบใครหลายๆคนเลยค่ะคืออะไร กระเทียมเจียวหมูกรอบ <laughs> กระเทียมเจียวหนังหมูกระเทียมเจียวหนังหมูค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
โอเค
เป็นเนื้อส่วนเนื้อน่องลาย
โอเค
อ่า อืม อืมอร่อย ไม่เหนียวเลย
เหรอ
ใช่ไม่เหนียว แล้วมันได้แบบความนุ่มๆของเนื้อค่ะแล้วมันได้กลิ่นกระเทียมเจียวอะแล้วน้ำจิ้มอันเนี้ยมันเหมือนแบบ มันเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วทานง่าย ไม่เลี่ยนเลยใช่ใช่ เนี่ยค่ะเราก็จะมีแบบ ต้นหอมอะค่ะโรยหน้ามาด้วย มันพอเวลาเคี้ยวอะแล้วมันหอมมันหอมกระเทียมเจียวด้วย อืม แล้วมันได้ความเปรี้ยวๆของแบบน้ำจิ้มอะเผ็ดนิดๆนะคะแบบ อันนี้จะใช้เป็นพริกแบบ พริกป่น
ขี้มูกไหล
เออใช่เขาแบบ คืออย่างที่บอกค่ะถ้าแบบเผ็ดนิดนึงอ่ะก็จะแบบว่าขี้มูกมาอะไรเงี้ยถ้าเผ็ดมากๆก็จะตามด้วยน้ำปลาค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น กากหมูเจียวค่ะ นี่อันนี้จะไม่มีน้ำจิ้มนี่ กระเทียมเจียวหอมมาก เมนูใหม่นะคะแนะนำถ้าแบบว่าใครมาทานนะคะสั่งเมนูนี้ได้นะ อะไรนะเนื้ออะไรนะ เกยตื้นนะ อ๋อข้าวหน้าเนื้อเกยตื้น
อ่ะ โอเคโอเค
ข้าวหน้าเนื้อเกยตื้นนี่นี่นี่เมนูใหม่ของที่ร้านนะคะ อืมอืมนี่เราก็จะมีแบบ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องใน
อืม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 
อืม อืมผ้าคีริ้วอะค่ะใช่
อืม คือสายเนื้อต้องห้ามพลาดเลยใช่ไหม
อืมใช่ ถ้าเนื้อดีๆแล้วเราต้องกินนะคะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
โอเค
เออ
ที่นี่
กินสุกดีกว่าเนาะ <laughs> ก็คือทุกอย่างคือสุกหมดเลยอะค่ะเนื้อก็สุกอะค่ะใช่สุกแล้วแบบคือบางคนจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกินเนื้อสุกๆแล้วมันจะเหนียวไปไหม ที่นี่ไม่เหนียวเลยอะค่ะแบบทานง่ายนุ่มๆด้วยออกแนวนุ่มๆเลยอืมค่ะ อร่อยอะค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะ กระเทียมเจียวก็อร่อยมันเหมือนมันแบบ มันเข้ากันเลยอ่ะเออใช่ก็คือเนื้อราดน้ำจิ้มแจ่วอะค่ะแล้วก็มีกระเทียมเจียวอะค่ะมีกากหมูปนด้วยอะค่ะกินแล้วมันเออมันเข้ากันนะเนาะ <laughs> เออ อร่อยอะค่ะอีกคำหนึ่ง อืม อันนี้อะค่ะ ครั้งแรกของนี้เลยนะเนี่ยผ้าคีริ้วเนี่ย
อ่ะลองกิน
<laughs> กิน <laughs> แต่มันก็เหมือนแบบมันเข้าปากได้แต่มันก็ไม่ค่อยอยากจะเคี้ยวอะเนาะ อืมมันแบบ มันเด้งๆนุ่มๆเนาะมันเหมือนแบบแมงกะพรุนเนาะ
อืม
ถ้าเราแบบ เรากินผ้าคีริ้วแต่เรานึกว่าเรากินแมงกะพรุนได้ไหม
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
อ่าค่ะก็อร่อยดีอะค่ะกรุบๆค่ะ
อ่ะ
แต่ร้านนี้ที่แบบ สบายใจได้เลยอะค่ะทุกอย่างสุก
สุกสด
ใช่ สุกด้วยสดด้วยอะค่ะแบบเนาะเปิดทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูในคลิปมาจำไม่ได้
ใช่แต่จำได้ว่าปิดบ่าย 2เปิดทุกวันนะคะ เรามากินขนมถ้วยกันดีกว่า อืม ไอ้
เปิดหมดเคยดิ
หนึ่งสองสาม เว้ หน้าตาดีนะ นี่ นี่ อันนี้เลยเฮ้ยอันนี้ดีกว่า
คนละฝา
เลือกไม่ถูก นี่ โห มาอุ่นๆเลย
ข้างหน้าข้างล่างนี่ก็จะเป็น
นี่
น้ำตาลนะ
น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
ข้างบนกะทิ
ลองชิมชิมชิม
อืม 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 นุ่มมาก นานแบบ หวานน้อย
อืม
นุ่ม คือถ้ามันไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้โมนะ
อ่า
อันนี้แบบจริงๆเลย
อันนี้เขาบอกเขาก็ทำเองอยู่ข้างหลัง
อืมใช่อืมข้างหลังบ้านนะข้างในนะ อืมอืม อืม คือที่แบบบางทีอ่ะเราแบบไม่ค่อยเปิดใจกับขนมถ้วยเพราะอะไร ก็หวาน
<laughs> อันนี้หวานน้อย
<laughs> อันนี้หวานน้อยค่ะ คนละคู่หรือคนละฝา
แล้วแต่นี้เลยอยากกินต่อก็เอาเลย
อ่ะขออีกฝาหนึ่ง ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นไปวิ่งเอาเนาะ ใช่ตอนเช้าเราเป็นหมูตอนเย็นเราเป็นหมูที่แข็งแรง <laughs> อืม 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 อืม
โอเค
อืมอร่อยอะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นตาแล้วครับ
โอเคเล่าเลย
ตั้งแต่รุ่นตา ตั้งแต่รุ่นตาแล้วครับก็สัก50 ปีที่แล้ว นะครับก็เป็นเกิดจาก เริ่มต้นด้วย ที่ว่าแถวนี้มันเป็นมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยต้องการขายอะไรที่มันแตกต่างนะครับก็เลยเป็นคิดเป็นสูตรเนื้อต้มขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ส่งต่อให้รุ่นเป็นรุ่นแม่ รุ่นน้าแล้วก็มาเป็นรุ่นเราเป็นรุ่นของแฟนนะครับ ร้านเราก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 7:30 ถึงบ่าย 2:30 นะครับไม่มีวันหยุด นะครับเชิญได้ทุกวันเลยครับ การเดินทางก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับก็ เลยแยกบางแพมานะครับจนถึงแถวร้านตุ๊กตาโอปอสังเกตร้านตุ๊กตาโอปอก็เตรียมชิดซ้ายนะครับพอถึงแยกตรงคลองหมาเน่าก็ไอ้คลองตลาดสดบ้านสิงห์เราก็เลี้ยวเข้ามาเจอแยกไฟแดงเลี้ยวขวาอีก200 เมตร นะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือ นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กันอีกร้านหนึ่งอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านเนื้อต้มเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็ชื่อว่าร้านเนื้อต้มแม่สมรนะคะอันนี้เขาจะทำเลดีนิดนึงอะค่ะเขาจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยอันนี้จะอยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยค่ะตอนนี้ที่เรามาก็ประมาณสัก9 โมงนะคะข้างในอะค่ะเต็มหมดแล้วเราก็เลยได้มานั่งตรงนี้นะคะเมนูที่เราสั่งวันนี้อะค่ะก็จะเหมือนเดิมอะค่ะก็จะมีแบบต้มเนื้อหนึ่งต้มหมูหนึ่งอะค่ะ ใช่เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าแบบหน้าตาจะน่ารับประทานแล้วแบบจะแบบว่าโหแซ่บขนาดไหนนะคะเดี๋ยวคอยดูกันนะคะ จะแซ่บจะเผ็ดพริกยกสวน100 เม็ดเลยไหม ค่ะ
ครับ
อันนี้เนื้อครับ
อันนี้มาที่ผมเลยครับนี่โอ้
ค่ะ โอ้อุ้ยขอบคุณนะคะ อืม อืม นี่ของนี้อะค่ะของนี้จะเป็นหมู อู้ ชิ้นใหญ่อะ
อืม
ชิ้นใหญ่
มาชิม
ใช่
ชิมก่อน
แต่เราไม่มีมะนาวให้นะคะอันนี้น่าจะแบบ
มี
ไหน
เครื่องปรุงเนี่ยมะนาวสดเนี่ย นี่ ยกไปเลย
อืมแต่มะนาวมันเป็นมะนาวที่เขาแบบเขาใส่แก้วมาให้เราแล้วอย่างนี้นะคะ อืมขอชิมก่อน อืม อืมอันนี้ก็เข้มข้นนะคะแต่ขอเพิ่มมะนาวไปอีกนิดนึง ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน ไปอะค่ะ เอาก็คน ของนี้อาจจะดูแบบว่าอุ๊ยจืดๆชืดๆนะคะเพราะนี้สั่งเผ็ดน้อยไปค่ะ ก็จะชิม อืมอร่อยขึ้นได้ค่ะ
ชิมน้ำเนื้อนี่น้ำเนื้อ
น้ำเนื้อ แต่น้ำเนื้ออันเนี้ยเราสั่งแบบ
โอ้ดูดิเผ็ดปกติดูพริก
ใช่ อันนี้แบบปกเผ็ดแบบ เผ็ดปกติแบบของแท้นะหูดูดิ นี่ เนื้อติดมัน
อืม
ใช่ อันนี้
ผักขี้ริ้วเหรอ
ผักขี้ริ้วริ้วริ้ว
ชิมน้ำเนื้อ
โหยแต่คือแบบร้านนี้นี่แบบ ก็พอเข้าใจนิดหน่อยแล้วว่าทำไมถึงแบบคนเยอะด้วยแบบว่าเนื้อเขาอะไรเขามันดูแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะเราแบบเออมันดูแบบอลังการมาก หืมแซ่บเลยอะค่ะแซ่บ แซ่บเลย
อ่ะ
มาเรามาชิมดีอ่ะ
ชิม
อันนี้แบบเราสั่งแบบว่าทุกอย่างเลยทั้งเนื้อหมูแล้วก็เครื่องในนะคะ นี่ อันนี้ใบอ๋อ ตอนแรกนึกว่าใบยาใช่อันนี้นี่ อืม หมูนุ่มอ่ะ อืม อร่อยอะค่ะ รสชาติน้ำเนื้อกับน้ำหมูอะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยอะค่ะค่ะแต่ด้วยแตกต่างกันด้วยสีแต่รสชาติอะค่ะ เหมือนกัน อืม อืมอร่อยเลยอะค่ะใช่ รสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ด กลมกล่อมอะค่ะใช่ อืม นี่อันนี้จะเป็น ไส้มันเนาะไส้ อืม อืม อืมไส้ก็ไม่เหนียวอะค่ะ ก็เข้าใจละทำไมร้านนี้คนเยอะอะค่ะ ใช่ เร็วค่ะเร็วรสชาติอร่อยอะค่ะแล้วแบบทำเลดีอยู่ติดถนนใหญ่เลยอะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาชิมเนื้อกันบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้ออะไรไม่รู้
เนื้อติดมัน
<laughs> มาติดมันด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้ชิมเนื้อเลย
เหนียวไหม มันเหมือนแบบมันใช่เนื้อตุ๋นไหมอะ เนื้อต้มเนาะไม่ใช่เนื้อตุ๋น
ตุ๋น
ตุ๋นเหรอ
แต่ตุ๋นไม่ได้เปื่อยมาก
เออ
แต่โอเค
มันจะแบบว่านุ่มๆเนาะ
น้ำ น้ำซุปก็ใช้ได้น้ำซุปก็น้ำซุปเนื้อต้มบ้านสิงห์เลยอ่ะ
ดีเลยอะค่ะดีเลย
น้ำ ซุปมันจะออกแนวเข้มข้นเข้มข้น นี่ผักขี้ริ้วผักขี้ริ้วนี่
ไหนไหน
นี่ผักขี้ริ้ว ลองเข้าปาก
กรุบกรุบกรอบกรอบเด้งเด้งนะ
เหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
เออ
แต่กินเนื้อต้มบ้านสิงห์อ่ะคือต้องระวังอย่างหนึ่งนะ คืออะไรปะ เนี่ย
พริกเหรอ
มัน ตักผิดนะไปโดนพริกนะ
คือแบบเหมือนแบบ
โอ้โหขึ้นเผ็ดเลยอ่ะ
เนาะเผ็ดขี้มูกขี้น้ำตาไหลอะ พริก100 เม็ดเลยอะ
แล้วเราเป็นคนไม่ได้กินรสจัดด้วยไง แต่ก็โอเคอ่ะอันนี้ก็เนื้ออันนี้เนื้อธรรมดา อันนี้จะเป็นเนื้อธรรมดาใช่ใช่
เนื้อธรรมดาเนื้อไม่ติดมัน
ใช่ใช่ ชิม โอเค
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
คือ
ไม่ต้องปรุงอ่ะ เอาจริงคือไม่ต้องปรุงเลยอ่ะมันกินไปได้เลยไม่ต้องปรุง
รสชาติแบบว่าแซ่บ
คือเขามาให้ยังไงก็กินอย่างนั้น
แต่คือของนี้สั่งแบบว่าเผ็ดน้อยไงก็เลยแบบแต่นี้แบบชอบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เติม
อืม อืม
น้ำมะนาวแต่น้ำมะนาวเป็นน้ำมะนาวสดนะคะ
อืม อืม
หอมหอม
คนเดียวสดมา
สด สดไหม หรือสด80
สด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 
สด100ใช่ไหม
สดสด น้ำมะนาวสด
อ่า
ยิ้มหน่อยครับ อะไร
ใบกะเพราใช้วันละกี่โลอะคะป้า20 กว่าโลโอ้โห พี่ก็เหมือนกัน
เหรอ อืม
โอ้โห ใบกะเพรา
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ50 กว่าปีเหมือนกันอืม
อืม อืม
ป้ามาอยู่นี่นานยังครับ อยู่ที่3-4 ปีแล้ว
ใบกะเพรามั่ง
มากรอบ
วันละ20 กว่าโล ให้ตายเถอะ20 กว่าโล คือใบกะเพรามันเบามากอะ นึกสภาพ20 โล
อืม
พริก20 โลหืม นี่ ดูดิ แม่งแบบ
อืมอันนี้ก็
ร้อนหมูแม่งแบบ
ชิ้นใหญ่เกิน
นุ่มด้วย อืม คือแบบร้านแบบเนี้ยไม่ต้องแบบหลายเมนูอะค่ะ ต้มเนื้อต้มหมูอะค่ะเอามา
เราก็มีอาหารตามสั่งหน่อยนึงนะ
อืม อืมแล้วข้างในเขาก็จะมีของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นเมนูที่กินได้ตั้งแต่เช้าอะ เช้ากลางวันบ่ายแม่งกินได้หมดอะ อืม
เผ็ด อ๋อเผ็ดนะ
อืม
แซ่บ คนที่ทานเผ็ดอ่ะ
ใครที่ชอบสายแซ่บๆนะ
นี่น่าจะ
แต่
สองร้านเนี่ยน่าจะต้นตำรับเนื้อต้มบ้านสิงห์แล้ว
ใช่เพราะร้านนี้อะถามป้าๆเขาว่าเขาก็บอกว่าเปิดมาแบบ50 กว่าปีแล้วว่าโห แต่ร้านนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้แบบว่าพาเข้าไปดูข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนเยอะแล้วเขาแบบว่ายุ่งๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เกรงใจเนาะใช่เราก็เลยแบบว่า
ทำงานกัน
แค่เนี้ยพอ
อืม โอเคงั้นแค่นี้ก่อน
อืมแค่นี้ก่อนเนาะค่ะไปเจอกันที่ร้านรสธรรมชาตินะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่ร้านรสธรรมชาตินะคะก็เป็นร้านของหนูเองอะค่ะใช่เดี๋ยวเราเมนูรอเมนูนะคะวันนี้เราจะกินเป็นน้ำผลไม้กันนะคะก็จะเป็นกาแฟส้มนั่นเองนะคะส้มที่เราใช้อะค่ะก็จะเป็นส้มเขียวหวานนะคะก็จะเป็นส้มแบบส้มแท้ๆเลยอะค่ะใช่เดี๋ยวรอชิมรสชาติกันนะคะ ที่ร้านนะคะก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสวนไผ่นะคะก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นเลยอะค่ะก็จะมีกิจกรรมของเด็กๆนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะอันนี้ค่ะด้านหลังค่ะก็จะเป็นกระต่ายอะค่ะนะคะก็จะมีเป็นพวกแบบภาพวาดระบายสีอะค่ะแล้วก็นั่งแบบเพลินๆนะคะตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบ โซน เรียกว่าไงอะโซนร่มไผ่นะคะแล้วเราก็จะมีโซนในร่มอะค่ะก็จะเป็นห้องแอร์นะคะก็ถ้าฝนตกค่ะช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วอะค่ะถ้าฝนตกนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเรามีที่หลบฝนให้ลูกค้าเราด้วยนะคะก็คือโซนห้องแอร์ของเรานั่นเองนะคะค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในโซนร่มไผ่นะคะก็จะมีกระต่ายอะค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะกระต่ายของเราอะค่ะ เป็นกระต่ายสายพันธุ์ ND กับฮอลแลนด์ลอบนะคะ กระต่ายที่ร้านค่อนข้างเชื่องอะค่ะก็จะประมาณนี้อะค่ะถ้าเขาเห็นของกินอะค่ะเขาก็จะวิ่งมาหาเลยนะคะแต่ข้อระวังค่ะคือถ้าแบบหญ้าเหลือสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะรบกวนนะคะปล่อยทิ้งได้เลยอะค่ะเพราะกระต่ายที่ร้านเชื่องเพราะเขาจะแยกไม่ออกว่าอันไหนเอ๊ะอันไหนอาหารเขาแล้วอันไหนนิ้วเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่าพลาดพลั้งโดนกระต่ายกัดมือได้นะคะ นี่อะค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่น่ารักค่ะ ตรงนี้อะค่ะก็จะเป็นภาพวาดระบายสีอะค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คอลเลกชันนะคะรูปแบบของภาพวาดค่ะก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะมีทั้งของแบบน้องผู้หญิงน้องผู้ชายอะค่ะหรือว่าจะแบบผู้ปกครองนะคะก็สามารถที่จะระบายสีได้นะคะระบายเสร็จแล้วค่ะ จะเอาไว้แบบเป็นที่ระลึกของที่ร้านหรือว่าจะเอากลับบ้านก็ได้นะคะนี่อะค่ะก็จะเป็นภาพวาดจริงๆเลยนะคะภาพวาดจากแบบ ฝีมือลายเส้นของแบบ เพื่อนท่านหนึ่งนะคะเนอะประมาณนี้ค่ะค่ะอันนี้ค่ะได้มาแล้วนะคะเมนูอเมริกาโน่ส้มอะค่ะก็จะแยกชั้นมาชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นี่อะค่ะ แล้วแต่นะคะจะคนเลยหรือว่าไม่คนก็ได้นะคะ ได้รสชาติของน้ำผลไม้อะค่ะแล้วก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟด้วยนะคะส้มเราใช้เป็นส้มเขียวหวานนะคะก็จะแบบ มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะประมาณนี้อะค่ะ ทานง่ายอะค่ะอเมริกาโน่ส้มค่ะเพราะกาแฟที่เราใช้ที่ร้านนะคะมีทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเลยค่ะแต่ที่นี้ทานอันนี้คั่วกลางค่ะ ไม่ขม ไม่เปรี้ยวจนเกินไปค่ะ รสชาติกลางๆค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนอาหารจานเดียวนะคะ ก็จะเป็นพวกค่ะสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งค่ะ ก็จะเป็นพวกพริกแห้งเบคอนค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะเป็นลูกชิ้นปลากายนะคะกะทิที่เราใช้อะค่ะ เป็นมะพร้าวจากต้นเลยนะคะ คั้นบีบน้ำกะทิกันเองเลยนะคะแล้วก็จะเป็นพวกแบบ เมนูเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็จะเป็นถ้าเมนูผู้ใหญ่อะค่ะ ก็จะเป็นพวกข้าวไก่ทอดยำข้าวหมูย่างข้าวหมูย่างยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมนูสเต็กก็มีนะคะ ก็จะเป็นสเต็กเนื้อเอ้ยสเต็กหมูอะค่ะแล้วก็สเต็กไก่อะค่ะใช่ก็จะประมาณนี้แล้วถ้าทานเล่นก็เป็นพวกปังปิ้งค่ะ ก็เนยนมเนยนมน้ำตาลเนยนมโอวัลตินอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ฝากร้านรสธรรมชาติด้วยนะคะ ร้านรสธรรมชาติค่ะ อยู่ที่ตำบลวัดแก้วค่ะอำเภอบางแพค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าค่ะ ถึง5โมงครึ่งนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันธรรมดาปิด5โมงนะคะค่ะ ถ้าใครไม่มีกิจกรรมที่ไหนนะคะ แวะเชิญว้าย ลิ้นรัวค่ะ ไม่ได้ค่ะ